MiLLi Move วันนี้นะคะจะพาไปดูเทคนิคการนอนให้หลับสนิทของนักบินอวกาศ NASA นะคะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยสถานีอวกาศนานาชาตินั้นจะมีเหตุการณ์พระอาทิตย์ขึ้นถึง 16 ครั้งต่อวันค่ะคำถามคือเขาจะนอนหลับได้อย่างไรเพราะว่าถ้านอนไม่เต็มที่ก็จะส่งผลต่อการทำงานแน่นอนนะคะดังนั้นวันนี้มาดูกันดีกว่าว่าเขามี 6 เทคนิคอย่างไรให้สามารถนอนหลับได้ใครที่นอนหลับยากน่าจะนำไปใช้ได้ด้วยละค่ะ อย่างแรกเลยนะคะคือควรจะกำหนดเวลานอนและเวลาตื่นให้ชัดเจนค่ะปกติร่างกายของคนเรามีนาฬิกาชีวิตอยู่แล้วนะคะที่จะควบคุมระบบการทำงานต่างๆของร่างกายรวมทั้งการนอนหลับการตื่นนอนแล้วก็ฮอร์โมนต่างๆด้วยค่ะดังนั้นถ้าใครนอนไม่เป็นเวลานอนน้อยหรือว่าไม่นอนเลยนะคะนาฬิกาชีวิตนั้นก็จะผิดเพี้ยนไปได้ดังนั้นสิ่งสำคัญคือควรกำหนดเวลานอนและเวลาตื่นให้เป็นกิจจะค่ะซึ่งวิธีนี้นะคะจะช่วยแก้ปัญหาการนอนได้ดีที่สุดนะคะเพราะว่าถ้าเราสามารถนอนเป็นเวลาได้มากขึ้นนาฬิกาชีวิตของเราก็จะเป็นปกติมากขึ้นแต่ก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องกำหนดแค่เวลานอนกับเวลาตื่นเท่านั้นค่ะเวลาอื่นๆนะคะอย่างเช่นเวลาในการกินเวลาการออกกำลังกายหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆถ้าสามารถกำหนดได้ก็จะดีกับนาฬิกาชีวิตของเราด้วยค่ะเทคนิคที่ 2 ก็คือการหาความรู้เรื่องการนอนหลับนะคะคือแต่ละคนนะคะนาฬิกาชีวิตหรือว่าร่างกายเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันค่ะเราควรจะศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจร่างกายของเราเองนะคะว่าเหมาะกับรูปแบบไหนอย่างเช่นเรื่องของการออกกำลังกายค่ะบางคนนั้นถ้าออกกำลังกายก่อนนอนไม่เป็นไรนอนหลับสนิทนะคะแต่เฟิร์นเองค่ะต้องออกกำลังกายตอนเช้าหรืออย่างน้อยเนี่ยก็ต้องก่อน 6 โมงเย็นถ้าหลังจากนั้นแล้วจะนอนไม่หลับแบบนี้เป็นต้นเราต้องสังเกตตัวเองด้วยนะคะหรือบางคนก็จะมีเรื่องของการกินอาหารก่อนนอนถ้ากินมากเกินไปอาจจะทำให้ท้องอืดแล้วก็ประสบกับภาวะนอนไม่หลับก็มีนะคะดังนั้นเราต้องหมั่นสังเกตตัวเองเสมอแล้วก็หาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการนอนแล้วก็นำมาปรับใช้กับหลักการนอนของตัวเองให้เหมาะสมที่สุดค่ะเทคนิคที่ 3 ก็คือสภาพแวดล้อมของห้องนอนซึ่งถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะ NASA ระบุไว้ค่ะว่าเขาจะมีกำหนดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมให้สามารถนอนหลับได้อย่างสบายนะคะแล้วก็ทำให้นักบินอวกาศไม่ถูกรบกวนด้วยค่ะซึ่งสภาพแวดล้อมนั้นก็ประกอบไปด้วยอุณหภูมิแสงเสียงหรือแม้แต่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในห้องที่ควรมีปริมาณที่เหมาะสมด้วยนะคะนอกจากนี้นักบินอวกาศทำงานในสถานีอวกาศนะคะก็จะมีการลอยตัวอยู่ตลอดเวลาจึงต้องมีอุปกรณ์พิเศษค่ะที่ช่วยทำให้ตัวเขานั้นไม่ลอยไปลอยมาระหว่างนอนหลับอีกด้วยแต่ว่าถ้าเรานอนกันในพื้นโลกปกติก็ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เหล่านั้นแหละนะคะจริงๆเฟิร์นเคยฟังคุณหมอท่านหนึ่งนะคะที่เขาแนะนำค่ะว่าบรรยากาศที่เหมาะสมที่สุดสำหรับห้องนอนของเราก็คือเหมือนเราอยู่ในถ้ำค่ะคือมีความมืดแล้วก็มีความเย็นนั่นเองลองกลับไปดูนะคะว่าห้องนอนของเราเหมือนอยู่ในถ้ำแล้วหรือยังค่ะเทคนิคที่ 4 นะคะคือแสงไฟในห้องค่ะโดยปกติแล้วนะคะสถานีอวกาศเนี่ยเขาจะมีการโคจรรอบโลกทุกๆ 90 นาที นั่นหมายความว่าในแต่ละวันนะคะเขาจะต้องเจอกับพระอาทิตย์ขึ้นถึง 16 ครั้งด้วยกัน แล้วคิดดูค่ะคุณผู้ชมเวลาพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกแบบนี้มืดสว่างมืดสว่างจะส่งผลกระทบต่อการปรับตัวของร่างกายอย่างรุนแรงและทำลายนาฬิกาชีวิตอีกด้วยค่ะ NASA ค่ะเขาก็เลยมีระบบแสงที่เรียกว่าเป็น Solid State Light Assembly นะคะ ระบบนี้เองค่ะจะช่วยปรับสเปกตรัมของสีแล้วก็ความเข้มข้นของแสงให้เหมาะสมแล้วก็ทำให้นักบินนอนหลับได้สบายนะคะ ถามว่าเรื่องนี้สำคัญอย่างไรและเราจะนำมาปรับใช้ได้ในรูปแบบไหนคำตอบง่ายมากเลยค่ะ คือห้องนอนของเราไม่ควรมีแสงที่มืดและสว่างสลับไปสลับมาระหว่างการนอนหลับค่ะ ควรเป็นระดับแสงระดับเดียวตลอดชั่วโมงการนอนของเราทำให้เราสามารถที่จะนอนหลับได้อย่างสนิทและยาวนานมากยิ่งขึ้นค่ะเทคนิคที่ 5 ค่ะเราควรใส่ใจกับเรื่องการกินก่อนนอนนะคะ ปกติแล้วนะคะจะมีอาหารเสริมบางประเภท แล้วก็มีสารบางประเภทที่อาจจะช่วยและอาจจะไม่ช่วยให้เรานอนหลับนะคะ สารที่ช่วยก็อย่างเช่นเมลาโทนินนะคะ เป็นฮอร์โมนที่จะหลั่งออกมาแล้วทำให้เรารู้สึกง่วงนอน แล้วก็ไปนอนหลับได้อย่างสบายนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีอาหารเสริมบางประเภทค่ะ ที่มีการใส่สารเมลาโทนินลงไปนะคะ เพื่อช่วยให้เราสามารถนอนหลับได้อย่างสบายมากยิ่งขึ้น แต่ก็มีสารบางประเภทเช่นกันนะคะที่ควรหลีกเลี่ยงก่อนการนอน นั่นก็คือคาเฟอีนนั่นเองค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในชาและกาแฟ ถ้าทานก่อนนอนรับรองว่าอาจจะนอนไม่หลับก็ได้ เพราะฉะนั้นควรหลีกเลี่ยงดีที่สุดค่ะเทคนิคสุดท้ายค่ะ เพื่อให้การนอนหลับของเราสบายแล้วก็นอนหลับได้อย่างลึกและยาวนานมากยิ่งขึ้น ก็คือการบำบัดการนอนค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ นักบินอวกาศ NASA เขาจะมีการทำการบำบัดการนอนด้วย เพื่อที่จะปลดล็อกความคิดในสมองของเขา ไม่ว่าจะเป็นความคิดฟุ้งซ่านหรือว่าความคิดมากที่ทำให้นอนไม่หลับนะคะ ซึ่งถ้าทำการบำบัดแล้วเขาก็จะนอนหลับได้อย่างสบายมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับเราเองนะคะนำมาปรับใช้ได้อย่างไรบ้าง ถ้าเราพยายามทำเทคนิค 5 ข้อแรกแล้ว แต่ก็ยังนอนหลับยากอยู่ นอนหลับไม่สนิทอยู่ หรือไม่ก็บางทีนอนไม่หลับเนี่ยนะคะ ควรจะไปพบนักบำบัดค่ะ เพราะเขาจะมีวิธีที่จะปลดล็อกแล้วก็คลายความคิดฟุ้งซ่าน หรือความคิดมากของเรา และทำให้เราผ่อนคลายและหลับสบายได้ในท้ายที่สุดค่ะและนั่นก็เป็น 6 เทคนิคนะคะของการนอนหลับให้สบายจากนักบินอวกาศ NASA นะคะไม่ว่าจะเป็นกำหนดเวลาการนอนหลับและตื่นนอน การหาความรู้เรื่องการนอนหลับ สภาพแวดล้อมของห้องนอนที่บอกแล้วว่าต้องเหมือนอยู่ในถ้ำนะคะ คือมืดและเย็น แสงไฟในห้องนอนนะคะ ก็ต้องเป็นแสงไฟในระดับที่เหมาะสม รวมถึงควรใส่ใจกับเรื่องการกินก่อนนอน และถ้าทำ5ข้อแรกแล้วยังไม่ work ควรจะไปพบนักบำบัดเพื่อให้การพักผ่อนของเราดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เทคนิคแบบนี้นะคะเชื่อว่าจะทำให้ใครก็ตามที่อาจจะนอนอยู่บนโลกใบนี้ หรือว่านอนอยู่ที่สถานีอวกาศที่โคจรอยู่รอบโลกนั้น สามารถนำไปปรับใช้แล้วก็พัฒนาการนอนของเราให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเรานอนอิ่มนอนเต็มที่นอนอย่างมีประสิทธิภาพ วันต่อมาตื่นเช้ามาเราก็จะสดใสแล้วก็มีพลังในการใช้ชีวิตต่อไปนั่นเองค่ะ